คิดอย่างนั้นก็อุ้มลูกแล้วก็จูงลูกเดินเข้าไป ผ่านซุ้มประตู เทวดาที่เฝ้าอยู่ซุ้มประตู ท่านก็ไม่ได้ห้ามนะครับ เห็นว่าเออนางเนี่ยคงไม่มีพิษมีภัยอะไร ก็ปล่อยให้นางเนี่ยเดินเข้าไป พอผ่านซุ้มประตูไปเท่านั้นนะครับ พระสุรเสียงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่กำลังแสดงพระธรรมอันเกี่ยวเนื่องด้วยพระนิพพานอยู่นั้น ก็พลันกระทบเข้ากับหูของนางยักษินี เป็นประหนึ่งว่าได้ซึมซาบผ่านผิวหนังเข้าไปยังเยื่อในกระดูกของนาง ทำให้นางเนี่ยเหมือนถูกสะกดเอาไว้ ความคิดที่จะไปหาอาหารอะไรๆในขณะนั้นไม่มีแล้วครับ โดนพระสุรเสียงของพระพุทธเจ้าสะกดเอาไว้ นางก็นิ่งฟัง ตั้งใจฟังพระธรรมเทศนา ฟังไปสักพักลูกน้อยก็งอแง ว่าแม่เราเนี่ยเป็นอะไรไป ไหนว่าจะมาหาของกินแถวนี้ แต่บัดนี้ทำไมนิ่งไปล่ะ เห็นแม่ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นก็งอแง แม่นะครับก็ได้ปลอบ